หลวงพ่อโบสถ์น้อย วัดอมรินทรารามวรวิหาร เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร หลวงพ่อโบสถ์น้อยเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สมัยสุโขทัยปางมารวิชัย วัสดุทองสำริด หน้าตักกว้าง สี่ศอก ยี่สิบสอง นิ้ว สูง เจ็ดศอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถน้อย วัดอมรินทรารามวรวิหาร วัดอมรินทรารามเป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดบางหว้าน้อย คู่กับวัดบางหว้าใหญ่หรือวัดระฆัง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสถาปนาเป็นพระอารามหลวง สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงบูรณปฏิสังขรณ์พร้อมกับกรมพระราชวัง พระราชทานนามใหม่ว่าวัดอมรินทราราม ในสมัยรัชกาลที่ห้า ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดให้สร้างทางรถไฟสายใต้เริ่มต้นที่บางกอกน้อย บริเวณวัดและพระอุโบสถส่วนหนึ่งถูกทางรถไฟผ่าน ต่อมาเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง สถานีรถไฟบางกอกน้อยถูกระเบิดเสียหายเป็นอาณาเขตกว้างขวางรวมถึงวัดอมรินทรารามด้วย เหลือสิ่งก่อสร้างเพียงโบสถ์น้อย มณฑปพระพุทธบาทจำลอง พระพุทธฉาย และหอสวดมนต์ศาลาใหญ่ หลวงพ่อในโบสถ์น้อยพระเศียรหักลงด้วยแรงระเบิดเมื่อสงครามสงบ จึงได้ต่อพระเศียรขึ้นในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดโบสถ์น้อยใหม่ กล่าวกันว่าพุทธรูปโบสถ์น้อยมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่นับถืออย่างกว้างขวาง มีผู้ที่เดินทางมาสักการะและขอพรและสิ่งที่พึงปรารถนา ได้รับความสำเร็จตามที่ต้องการ และในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนของทุกปีจะมีประชาชนมานมัสการหลวงพ่อโบสถ์น้อยเป็นประจำจนกลายเป็นประเพณีที่ยึดปฏิบัติกันมา
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ